วันนี้ก็จะใส่เป็นกระโปรงยาวนะคะ แล้วก็จะแมทช์กับเสื้อยืดธรรมดาเนี่ยแหละ เพราะว่ามันง่ายดี เอาจริงๆรู้สึกว่ากระโปรงยาวอะแมทช์ได้กับหลายอย่างมากๆ เพราะว่ามันลุคให้ลุคที่แบบดูเรียบร้อยด้วย ก็จะใช้เป็นกระเป๋าสีขาว ถ้าเดี๋ยวจะแมทช์กับรองเท้าอันนี้แล้วจริงๆก็จะใส่แบบ chunky หรือว่า sneakers เหมือนเดิมก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตก ก็เลยคิดว่าถ้าใส่เป็นแบบส้นยางๆอะไรอย่างงี้น่าจะ safe กว่า กระโปรงยาวอีกแบบนึงเลยที่อยากแนะนำก็คือเป็นกระโปรงยีนส์แบบยาวค่ะ อันนี้แต่ว่าป่านจะใส่เป็นแบบว่ามีผ่านิดนึงเนาะมันจะได้เดินง่ายขึ้น แล้วก็วันนี้เนื่องจากว่าใส่เป็นเสื้อกล้ามสีดำแล้วก็จะใส่เป็นแบบว่าเหมือนทำเป็นเสื้อคลุมเนาะมันจะได้ดูเรียบร้อยขึ้นเพราะว่าไปเรียนก็จะใช้กระเป๋าสีดำธรรมดาอย่างนี้เลย มันก็จะได้ดูเป็นสีเดียวกัน ส่วนรองเท้าก็คู่เดิมเลยค่ะ คู่นี้ใส่บ่อยมาก เพราะว่ามันเป็นสีดำด้วยแหละแล้วมันก็เลยแมทช์ง่าย อันนี้ทุกคนก็อาจจะลองเอาไปสลับสีเสื้อกล้ามสีเสื้อคลุม หรือว่าอาจจะเป็นแบบว่ายีนอ่อนยีนเข้มอะไรอย่างนี้ตามชอบได้เลยนะคะ วันนี้ก็ใส่กระโปรงยาวอีกแล้ว แต่ว่าจะเป็นกระโปรงยีนค่ะ คือจริงๆมันเป็นกระโปรงแม่แล้วมันหลวมก็เลยเอาเข็มขัดมาใส่ด้วย ส่วนเสื้อท่อนบนก็จะเป็นเสื้อกั๊กยีน แต่ว่าอันนี้เอามาใส่แทนพวกเสื้อกล้ามเสื้อแขนกุดได้เลย ส่วนสร้อยคอนี้ถ้าใครตามมาก่อนเนาะก็จะเห็นว่าจากที่ร้านเฟจารีค่ะ แปะพิกัดอะไรอย่างนี้ไว้ให้แล้วใน short ก็ลองไปดูกันได้ รองเท้าที่วันนี้จะใส่ก็จะคล้ายๆเดิมเลยก็คืออันนี้เป็น chunky ของ MLB ตัวสีรองเท้ามันจะเป็นสีออกแบบน้ำตาลน้ำตาลใช่ปะก็จะให้มัน match กับเข็มขัด ถ้าใครอยากจะ match กับพวกยีนพวกอะไรอย่างนี้ก็อาจจะลองเป็นสีฟ้าหรือว่ารองเท้ายีนจริงๆรองเท้าขาวก็ได้ก็ลองเอาไป match กันดูค่ะ วันนี้ก็จะใส่เป็นเสื้อกล้ามสบายๆกับกางเกงขายาวค่ะ แต่ว่าเวลาออกไปเรียนเลยก็คือจะใส่เป็นเสื้อคลุมด้วย มันจะได้ดูสุภาพขึ้นมานิดนึง ก็จะใส่เป็นเสื้อคลุมตัวนี้ค่ะจาก Uniqlo นะคะ overall look ที่ได้ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีdetail ตรงสร้อยไข่มุกเหมือนเดิม วันนี้ใส่เป็นลายนี้นะคะ ก็ดูเข้ากันอยู่มั้ง ส่วนรองเท้าที่ใส่เลยวันนี้จะใส่เป็นแตะธรรมดาค่ะ อันนี้ของ MLB นะคะ มันจะเป็นแบบ fluffy นิดนึงก็จะอาจจะช่วยเพิ่มลุคที่มันดูเป็น soft girl มากขึ้นค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปเรียนแต่ว่าไปออกกองก็เลยแบบว่าจะใส่สบายๆ เป็น feel เสื้อคอกระเช้า แล้วก็เป็นกางเกงขายาว เป็นกางเกงยีนขายาวธรรมดา ถ้าใครอยากใส่ไปเรียนแล้วรู้สึกว่ากลัวมันดูไม่สุภาพ หรือว่ากลัวมันโป๊ไปหรือกลัวหนาวแอร์อะไรเงี้ย ก็อาจจะหาเสื้อคลุมมาใส่คลุมก็ได้ค่ะ ไม่ต้องหนามาก แค่รู้สึกว่ามันมีอะไรมาบังไหล่บังแขนหน่อย ว่า accessory นอกจากปกติที่ชอบใส่แหวนแล้วก็จะมีแบบพวกสร้อยลูกปัด แล้ววันนี้ก็มีแว่นนิดนึงให้มันดูมี something ขึ้น เวลาใส่เสื้อที่มันคอลึกหรือว่าคอเปิดอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใส่สร้อยไม่ว่าจะเป็นแบบสร้อยที่ติดคอหรือว่าสร้อยยาวมันจะช่วยทำให้ดู space น้อยลงได้ ก็คือมันอาจจะดูไม่ได้ค่อยโป๊มากไม่ค่อยลงมาก วันนี้ตอนเช้าอยู่ห้องสบายๆ ก็เลยจะใส่เป็นเสื้อกล้ามกับกางเกงขาสั้น แต่ว่าเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกคือไปกินข้าวแล้วก็ไปทำงานที่คณะแหละ ก็เลยใส่เสื้อคลุมให้มันดูเรียบร้อยขึ้นมานิดนึง ก็จะแมทช์สีปกติเลยค่ะ ก็คือเสื้อกล้ามสีขาวเนาะ แล้วก็พยายามใส่กางเกงกับเสื้อคลุมให้มันเป็นโทนๆเดียวกัน ไม่ต้องเหมือนกันเป๊ะก็ได้ แล้วก็จะมี detail ตรงนี้นิดนึง ตรงสร้อยลูกปัด นี่ก็คือจะใช้พยายามใส่เป็นสีเดียวกัน คือปานอะชอบใส่สร้อยลูกปัดมาก เพราะฉะนั้นเวลา match ก็จะพยายาม match ให้มันเข้ากับสีเสื้อด้วย ส่วนกระเป๋าที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าธรรมดาเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องใส่คอมออกไป กระเป๋าก็เลยจะใหญ่นิดนึง แต่อีกอย่างหนึ่งที่จะพกไปด้วยวันนี้เลยก็คือนี่ค่ะ เป็นตัว Gluta Max แล้วก็ Collagen Q10 ของแบรนด์ Vida ซึ่งเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่ร้านค้าอย่างเช่นพวก Boots เซเว่นแล้วก็วัตสันมากว่า 7 ปี อันนี้ทางแบรนด์เขาส่งมาให้ป่านลองดูเลยคิดว่าเดี๋ยวจะพกออกไปด้วยเอาไปลองทานดูว่าเป็นยังไงค่ะ เขาส่งมาให้พร้อมกัน 2 ตัวเลยนะคะ เพราะว่าทานคู่กัน 2 ตัวประสิทธิภาพจะดีกว่า อันนี้ป่านลองอ่านซองดูคร่าวๆเนาะว่าเขาใส่อะไรมาบ้าง ที่เจอเด่นๆเลยก็คือจะเป็นพวกสารสกัดจาก acerola grape seed แล้วก็จะมีพวกคอลลาเจนแล้วก็มะเขือเทศต่างๆเนี่ยแหละ ซึ่งรู้สึกว่ามันน่าจะช่วยเรื่องผิวได้ดีเลย ถ้าใครสนใจค่ะซองเล็กเท่านี้นะคะ ซื้อได้ที่ 7-Eleven ทานได้ week หนึ่งพอดีเลย ราคา 99 บาทเท่านั้น ส่วนแบบเป็นกล่องนะคะ จะเท่ากับ 3 ซองราคา 285 บาท สามารถซื้อได้ที่วัตสันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากทานทั้งเดือนนะคะ แบบซองใหญ่ก็มีเหมือนกันราคา 399 บาท ทานได้จุกๆไปเลย อันนี้หาซื้อได้ที่บูธนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาทานกันดูค่ะ ส่วนรองเท้าที่วันนี้จะเอามา match นะคะ ก็คือจะเป็นแตะสีขาวธรรมดาเนี่ยแหละ เพราะว่าออกไปข้างนอกชิลๆวันเนี้ยคือสีฟ้ามันจะค่อนข้างโดดออกมานิดนึง แต่ว่าเราก็ยังมีเสื้อสีขาว เพราะฉะนั้นก็จะพยายาม match ให้มันเป็นประมาณนี้ วันนี้แวะมาแบบอยากจะมาโชว์กิมมิค outfit นิดนึงก็คือตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือจริงๆมันเป็นเสื้อแบบเสื้อเชิ้ตแขนตุ๊กตาธรรมดา แต่ว่าป่านเอาโบมาผูกก็คือสอดเข้าไปในไอ้ตรงที่ปกติมันจะเอากระดุมใส่ใช่ปะแล้วอีกข้างหนึ่งก็คล้องไว้กับกระดุมแล้วก็ผูกเป็นโบ แล้วก็อาจจะแบบถ้าใครไม่อยากโป๊มากก็สามารถติดกระดุมเพิ่มได้นิดนึงเนาะ มันก็จะดูเหมือนเป็นเสื้อคลุมไปด้วย ข้างในก็จะใส่เป็นคล้ายๆกับแบบว่าเสื้อกล้ามอะไรอย่างงี้ให้มันมี safety นิดนึง แล้วก็จะ match กับกางเกงยีนขายาวแบบนี้เลยสบายๆค่ะ อันนี้ก็จะ match ง่ายๆเลยก็คือเป็นเสื้อแขนกุดหรือว่าเสื้อกล้ามก็ได้ค่ะ ก็คือเป็นสีเดียวกันทั้งท่อนบนแล้วก็ท่อนล่าง จริงชอบใส่ทั้งแบบ all black แล้วก็ all white เพราะรู้สึกว่ามัน match ง่ายดี มันจะดูแบบเรียบแต่ดูมีอะไรขึ้น แล้วก็อาจจะใส่เป็นสร้อยเป็นนาฬิกาอะไรอย่างนี้ ส่วนรองเท้าเดี๋ยววันนี้ก็จะ match เป็นนี่ค่ะ ก็จะ match เป็นคู่นี้จริงๆมีอีกคู่หนึ่งที่เป็นสีครีมเหมือนกันก็แล้วแต่เลยว่าวันไหนชอบแบบไหน แต่ว่าถ้าเกิดเป็น all white หรือว่า all cream อะไรเงี้ยก็พยายามจะคลุมให้มันเป็นสีเดียวกันทั้งหมดค่ะ วันนี้มีเรียนแค่บ่ายคาบเดียวเช้าเรียนออนไลน์ ก็จะใส่เป็นเสื้อเชิ้ตธรรมดาเรียบๆค่ะ แล้วก็กระโปรงไม่แน่ใจเขาเรียกทรงอะไร ทรง A ทรงกระสอบใดๆ ก็มีกิมมิคตรงนี้นิดนึงก็คือจะผูกเป็นโบหรือจริงๆใครมีเนคไทลองผูกเป็นเนคไทดูก็ได้ค่ะอันนี้ชอบมากเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ทำเนคไทหาย ส่วนท่อนล่างวันนี้เดี๋ยวจะ match เป็นถุงเท้ายาวให้มันดูแบบว่ากระโปรงไม่สั้นเกินไป กับรองเท้า chunky สีดำที่ปกติชอบใส่แล้วก็จะ match กับกระเป๋าสีดำแบบนี้ค่ะ ให้มันมีความแบบว่าขาวๆดำๆเป็นโทนเดียวกัน ซึ่งก็ไม่รู้โทนเดียวกันจริงไหม อีกลุคที่คล้ายๆกันก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือข้างบนเป็นคล้ายๆ polo shirt เนาะแล้วก็ข้างล่างใส่เป็นกระโปรงเทนนิส สีก็ match ง่ายๆเลยค่ะ แค่ขาวดำแล้วก็กิมมิคเดิมเลยก็คือใส่ถุงเท้ายาวให้กระโปรงมันดูไม่สั้นไปเงี้ยวันนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นถุงเท้าสีดำแทนที่ว่าน่าจะ match กับรองเท้า chunky ไม่สีขาวก็สีดำเหมือนเดิม ก็ให้มันดู plain ๆไปหน่อยเนาะเป็นสีขาวดำค่ะ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วแอบตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปออกกองจริงก็ไม่ได้เกี่ยวกับชุดวันนี้เท่าไหร่ แค่ว่าหาอะไรที่มันแบบโปร่งๆสบายๆเนาะเพราะแบบว่ามันไปออกกอง outdoor ก็จะพยายามคุมโทน แต่ว่าอาจจะไม่ได้คุมแบบ all black all white อะไรขนาดนั้น บางทีก็จะ match สีที่มันคล้ายๆกันอย่างเช่นเทาก็แบบเป็นเทาอ่อนเทาเข้ม แล้วก็ใส่เป็นเสื้อคลุมแล้วก็มีเสื้อกล้ามข้างในเอาสร้อยก็จะใส่ feel นี้ก็จะ match กับรองเท้า MLB Chunky คู่นี้นะคะ ส่วนกระเป๋าจริงๆก็ใช้ได้ทุกสีเลยขาวเทาดำเงินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าชุดสีมันค่อนข้างเรียบ
อ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับ outfit ที่ป่านใส่ไปเรียนประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ใครชอบ outfit ของวันไหนหรือว่าอยากได้พิกัดไอเทมไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ จะพยายามตอบให้เร็วที่สุดค่ะ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อน กดไลค์ กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนให้ป่านเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะ ใครอยากให้ทำอะไรอยากให้พาไปดูอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เราอ่านอยู่ค่ะ